วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าไม่มีแป้นพิมพ์ไอ้แป้นตัวเลขบนแป้นพิมพ์อะทำยังไงดีหรือตัวเลขบนแป้นพิมพ์มันหายไปอะทำยังไงดีเอออันนี้เนี่ยนะถามมาเออ ตอบยากจังเลย ทำไมตอบยาก มันมีหลายหลาย หลายหลายแบบนะตัวเลขอ่ะเอาเราไล่ไปทีละแบบเดี๋ยวละกันเออนั่นเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบอ่ะมาอืมมาอ่ะรอเรากดแป้นพิมพ์ปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ตรงเนี้ยมันมีให้เรากดตัวเลขโอเคไหมคุณบอกไม่มีตัวเลขก็เลยแปลกใจตรงไหนเนาะตัวเลขเนี่ยอ่ะกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขให้คุณโอเคไหมอันนี้แบบแรกใช่ไหม อ่ะแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า เนี่ยมันมีตัวเล็กๆอยู่นะไอ้ข้างบนตัวภาษาไทยเนี่ยนะคือตัวภาษาไทยมันมีตัวอักษรเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเรากดแช่ลงไปบนตัวตัวอักษรเช่นเราตัวตัวตัวควายเนี่ยนะอ่ะกดปึ๊ก แล้วมันจะกลายเป็นเลขหกเห็นไหมเนี่ยมันมีตัวเลขโอเคไหมอันนี้มันก็มีอ่ะ <coughs> ไม่มีแปลกใจอ่ะไม่มีแบบไหนอีกอ่ะไม่มีไม่มีอีกแบบหนึ่งไม่มีไม่มีในภาษาไทยอ่ะมันไม่มีแต่มันมีในภาษาอังกฤษนะพี่นะอ่ะนี่มาเรากดลูกโลกเพื่อเปลี่ยนภาษาจึ๊กในภาษาอังกฤษอ่ะมันก็จะมีตัวเลขตรงนี้โอเคไหมอ่ะบางอันนี้แหละอันอันนี้ไหมอันนี้ไหมไอ้ที่ไม่มีตัวเลขของคุณอ่ะคืออันนี้ใช่ไหมที่ไม่มีเนี่ยนะ เออเราเราปิดได้เปิดได้ไอ้แถบตัวเลขตรงเนี้ยแต่มันปิดได้เฉพาะภาษาอังกฤษเพราะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมันน้อยกว่าตัวภาษาไทยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ ใช้พื้นที่น้อยมันเพิ่มตัวเลขได้โอเคมาอ่าเราอยากจะปิดอยากจะเปิดทำยังไงอ่าอันนี้เราก็ไปนี่สิตรงฟันเฟืองตรงนี้อ่านี่นี่ฟันเฟืองอยู่นี่นะอ่าบางคนบอกว่าไม่เห็นมีเลยอ๋อพี่ไม่เห็นมีพี่กดจุดสามจุดตรงนี้นะอ่ามันจะไปมีมันจะเห็นฟันเฟืองตั้งค่าอยู่ข้างในโอเคอ่า มากดลงไปบนฟันเฟือง แล้วเราก็ไปเลือกการกำหนดค่าตรงนี้นี่กดลงไป มันก็จะมีเรื่องนี่แถบนี่แถวตัวเลขแถวตัวเลขเห็นไหมอันเนี้ยเอ่อถ้าเราปิดอ่าถ้าเราปิดเอาปิดให้ดูแล้วกันจะได้จะได้เห็นภาพปิดปึ๊กอ่าแล้วเราย้อนออกมาย้อนออกมา เราก็จะสังเกตเห็นว่า แถบตัวเลขตรงเนี้ยมันหายไปแต่มันเอาไปฝังไว้ในตัวอักษรนะอ่ะก็แต่แต่บางทีเราต้องเกี่ยวตัวเลขเยอะไงเราก็มีความรู้สึกว่ากดแช่ทีละตัวมันลำบาก เออนะเออก็ตอนอันเนี้ยมันเป็นการปิดโอเคไหมให้อยากจะเปิดเอาแถบตัวเลขตรงนี้คุณหายไปคือแถบตัวเลขในแป้นพิมพ์ของคุณหายไปคุณก็ไปกดตั้งค่าโอเคไหมอ่าถ้าถ้าคิดถ้าแบบนี้คือหายไปของคุณนะคุณก็ไปกดตั้งค่าโอเคเอามาไปที่เดิม แล้วก็ไปกดการกำหนดค่าอ่าค่ากำหนดเนี่ยนะอ่าแล้วก็ไปเปิด คำว่าแถวตัวเลขตรงนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองจึก แถบตัวเลขของคุณมันก็จะกลับมาเอออันนี้ต้องบอกก่อนนะแป้นพิมพ์ Gboard ของ Google นะพี่บางคนบอกว่าของผมไม่เห็นมีเลยอ่ะพี่พี่ดูด้วยแป้นพิมพ์ยี่ห้ออะไรของพี่ ของผม Gboard ของ Google เออนะอ่านี่เหตุเหตุผลที่ใช้ต้องบอกไหม ผมใช้ผมใช้ Gboard ผมใช้ยี่ห้ออื่นน่ะเอาง่ายๆเลยเออผม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินควรจะใช้ Gboard อ่ะมาแค่นี้แหละเขาถามแค่นี้ดิอ่าแถบตัวเลขก็น่าจะครบแล้วมั้งเออทั้งทั้งจุดตัวเลขตัวเลขอ่าน่าครบแล้วนะ น่าจะครบแล้วเอ่อถ้ามันยังไม่มีอ่าถ้ายังไม่มีเปิดอย่างนี้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าพี่ใช้ยี่ห้ออื่นพี่ก็ถอนการติดตั้งออกไปไปติด Gboard ไปติด Gboard ของ Google โอเคไหมอ่าถ้ามันยังไม่มีเลยเนี่ยผมก็แนะนำให้พี่ถอนการติดตั้งออกไป แล้วก็ไปโหลดมาติดตั้งใหม่ ถ้ามันยังไม่มี ก็จนด้วยเกล้าแล้วพี่ จนด้วยข้าวแล้วอันนั้นมันต้อง reset คืนค่าโรงงานโทรศัพท์เลยไหมถึงขนาดไม่มีตัวเลขบนแบบมันไม่น่านะเอาพูดก็พูดนะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เออตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยเห็นนะ ว่ามันมีปัญหานะอ่ะพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆคือถ้ายังมีปัญหาอีกนี่ เออที่ถ้าถ้าถ้าทำทั้งหมดที่ผมพูดแล้วนะไม่ว่าจะถอนการติดตั้งออกไปในตั้งค่าตั้งตั้งไม่ได้ถอนการติดตั้งไปติดตั้งใหม่ก็ยังไม่ได้ reset คืนค่าโรงงานมันก็ยังไม่ได้อ๋อถ้าถึงขั้นนี้แล้วยังไม่ได้เนี่ยนะผมอยากเห็นโทรศัพท์พี่มากเลย <laughs> ผมอยากเห็นมากเลยโทรศัพท์พี่อ่ะเออนะผมว่ามันไม่น่าน่ะเออมันน่าจะครบแล้วล่ะ สุดแล้วนี่มาสุดทางแล้วอีกทางสุดท้ายก็เอามันไปศูนย์บริการเลยพี่ ไปที่ศูนย์บริการใกล้มือถือเลยบอกพี่แป้นพิมพ์มันไม่มีไอ้พนักงานเขาช่วยดูให้ผมว่ามันจะ work กว่าแต่มันเสียเวลาไง เออนะเออน่าจะได้คำตอบครบแล้วล่ะถึงขนาดไปศูนย์บริการแล้วเนี่ยนะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ